กรุงเทพเคยมีน้ำรอการระบาย มาบยางพรหมู่2ก็ขอมีบ้างเด้ <laughs> ที่นี่ไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ครับกรุงเทพมีอะไรมาบยางพรขอมีบ้างน้ำรอการระบายเหรอ ผมก็มีนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆในมาบยางพรหมู่2ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือ
นี่เด็กขึ้นนี่เข้าบ้านโอ้ยท่วมก็อยู่อย่างนั้นแหละอีพวกคุณเอ้ยท่วม ช่วงค่ำเอาอะไรก็ไม่ทันเพราะมันมีชั้นเดียวใช่ไหม เสื้อผ้าก็จักจะเอาไปไว้ตรงไหนเข้าไปในบ้านเลยอะแล้วก็ยืนสั่นอยู่เด็ เนี่ยคนแก่เนาะ
เพราะหน้าบ้านยายติดกับป่าครับไม่มีรางระบายน้ำทำให้พอน้ำไหลมาก็ล้นมาที่ถนนและก็เข้าบ้านยายไปเลยเต็มที่ ส่วนท่อระบายน้ำนั่นเหรอมีแต่ทรายมันเต็มไปหมดแล้วพี่ปัญหาเกี่ยวเนื่องกันมาเป็นร่างแห เพราะท่อปากซอยบ้านคุณยายท่อบิดตัวทรายตันฝาท่อก็หายคอมโบขั้นสุด โอ้ชีวิตยาย พอตามทางน้ำไปดูก็พบว่าทรายมันตันจากน้ำที่ควรจะระบายได้ไปตามทางก็ไปไม่ได้ไปได้ก็น้อยพอน้ำเยอะก็เลยท่วมขึ้นมาและไม่ได้ท่วมแค่บ้านยายนะ นู่นฝั่งตรงข้ามก็ท่วม <laughs> ก็ท่วมชนิดที่ว่าน้ำกัดเซาะปูนหักจนสะพานพังไปด้วย นั่น <laughs> ชาวบ้านใช้ชีวิตกันแบบสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับและยังโดนซ้ำด้วยการทำงานของราชการไทยกะให้ไม่ต้องได้สู้กลับกันอีกเลยใช่ไหม และนี่ฝนยังมาไม่เยอะลองคิดสภาพถ้าฝนเยอะพายุเข้าคนทำงานสบายๆในห้องแอร์คงไม่รู้สึกหรอก มั้งนะ